กินใส่หนังแข้งม้าถอดออกมา ตัวล้อหลุดเลย
ก็ไล่จากข้างบนลงมาข้างล่างไง ทนายตัดสินแล้ว เป็นทนายไม่มีมาค้อนทนายตัดสินแล้วไล่จากข้างบนลงมาข้างล่างไง
1 2 3 4เรียบร้อย เป๋กินเป๋บอกร้อยโถ อันเลิศมาจาก2 3 4
โอ้โห ไหนเนี่ยสาระแล้วบอกคู่กัน
2 3
โอ้โห ไหนวะ
15แล้ว
เล่นก่อนที่อะไรเขาจะสุดอยู่แล้ว 6 7โอเค
9 2
3 4 5 6โอเค
โอ้เบาเมื่อกี้
โอ้โห8 9 11 2 3โอ้ยลง
2
ขยับ
2 เออเอาต่างแล้วกู
เดี๋ยวนับเท่าไหร่นะ
6 6 6
ไปเลย